พระวาจาประจำวันอังคารที่ สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบ บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวฮีบรู ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงพระชนมชีพบนแผ่นดินนี้ พระองค์ทรงอธิษฐาน ทูลขอ คร่ำครวญ และร่ำไห้ต่อพระเจ้าผู้ทรงช่วยพระองค์ให้พ้นความตายได้ พระเจ้าทรงฟัง เพราะความเคารพยำเกรงของพระเยซูเจ้า ถึงแม้ว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระบุตร ก็ยังทรงเรียนรู้ที่จะนอบน้อมเชื่อฟังโดยการรับทรมาน และเมื่อทรงกระทำภารกิจของพระองค์สำเร็จบริบูรณ์แล้ว ก็ทรงเป็นผู้บันดาลความรอดพ้นนิรันดร แก่ทุกคนที่ยอมนอบน้อมเชื่อฟังพระองค์ พระวรสารบุญยอน เวลานั้น พระมารดาของพระเยซูเจ้า ทรงยืนอยู่ข้างไม้กางเขนของพระองค์ พร้อมกับน้องสาวของพระนางมารี ภรรยาของเคโอปัส และมารีชาวมักดาลา เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเห็นพระมารดาและศิษย์ที่รักยืนอยู่ใกล้ๆ จึงตรัสกับพระมารดาว่า แม่ นี่คือลูกของแม่ แล้วตรัสกับศิษย์ผู้นั้นว่า นี่คือแม่ของท่าน นับตั้งแต่นั้น ศิษย์ผู้นั้นก็รับพระนางเป็นมารดาของตน ข้อคิด แม่พระคือต้นแบบชีวิตคริสตชน คือร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าโดยทางพระเยซู หัวใจของแม่พระคือดวงหทัยนิรมล เพราะเกี่ยวข้องและสืบเนื่องกับพระหฤทัยของพระเยซูที่รักจนยอมมอบชีวิต รับความตายเพื่อความรอดพ้นของมนุษยชาติ พระแม่มารีได้รับเกียรติสูง ดุจการที่พระเยซูได้รับการเทิดทูนบนไม้กางเขน ใครก็ตามที่ยอมรับพระเยซูเต็มหัวจิตหัวใจที่สุด ก็เห็นจะมีแม่พระเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ยอมรับพระเยซูเช่นนั้น จนพระนางได้เป็นต้นแบบสำหรับเราทุกคนในการร่วมชีวิตกับพระเยซูในการบังเกิด ในการฟังพระวาจา ปฏิบัติตาม และการรับความทุกข์ เพราะความรักดังเช่นพระองค์ แม่พระมหาทุกข์สอนเราให้เป็นเหมือนพระแม่ คือ ร่วมชีวิต ตอบรับพระเยซูสุดจิตวิญญาณและหัวใจ จนเราได้ชื่อว่าเป็นศิษย์แท้ เป็นพี่น้องของพระเยซู ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบ